นี่ครับ กำลังนั่งดูคลิปตัวเองอยู่นะครับ เอ่อวันนี้ไม่ได้ออกนะครับ
มันคืออะไร
ไม่ได้ออกครับ วันนี้ กำลังเช็คกล้อง โกโปรอยู่ เนี่ยนอนที่เลยครับฟิชเชอร์ทั้งสองตัว
เจอแล้วเจอแล้ว
นอนที่นอนนิ่งเลย เช็คกล้องไหมครับวันนี้
ไปห่วง ห่วง ห่วงขวาเล่าอีกแล้วครับหมายความว่าคนเมาเยอะข้างบน
รู้สึกว่ากล้อง กล้องจะไม่ชัดนะครับ อันนี้อยู่ในร้านนะครับ อยู่ในร้าน อ่ะผมทำป้ายนะครับ ร้าน รวมชัยภูเก็ตครับทำป้าย ทำป้ายโดยธรรมะครับ <laughs> วันนี้เราไม่ได้ออกล่าของนะครับ วันนี้เรามาดูร้านหน่อย อันนี้ป้ายนะครับ นี่ครับป้าย ป้ายเขาเลยครับ นี่หมูเด็กครับหมูเด็ก นี่ครับ หมูเด็กหน้าผากเติกเลยครับ อันนี้ของที่ขุดได้นะครับ เหรียญต่างประเทศทั้งหมดเลย มีเหรียญใหญ่อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็มีเหรียญเล็ก อันนี้เป็นเหรียญ
ไปขึ้นบนวะ
เหรียญนอร์ดิกนะครับ เหรียญทองนอร์ดิกก็มี
ไปหาบนฟังวะ
เป็นเหรียญทองแดงก็มี เหรียญเงินก็มี หลายอย่างนะครับ
เราเจอแต่ขยะ ขยะคนเมา
โอเค วันนี้เราเทสกล้องก่อนนะครับ
ขยะคนเมา
พรุ่งนี้ก็จะออกล่าครับ
ลงมาเลยเพื่อเจอของเขา
บ๊ายบายครับ
ตรงนั้นเลยไม่อยู่